เสือสยบ ผีร้ายสลด โลกใจดีกับเราด้วยพระคาถานี้ พุทธคุณเมตตามหานิยม แคล้วคลาดปลอดภัย ประสงค์สิ่งใดย่อมสำเร็จค่ะ ท่านผู้ฟังคะ พระคาถาบทนี้สวดสั้นๆ แต่สามารถสยบได้ทั้งเสือ ทั้งภูตผี สวดแล้วเป็นเมตตามหานิยม ให้คนอื่นมีเมตตาต่อเรา หากสวดในเวลาเดินทางก็แคล้วคลาดปลอดภัย เรียกว่าพุทธคุณครอบจักรวาลกันเลยทีเดียวค่ะ ก่อนอื่นขอน้อมกราบองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า คุณบิดรมารดา ครูบาอาจารย์ ธรรมะสวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน บัวบูชาชาแนลขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ พระคาถาเมตตามหานิยม พระคาถาสั้นๆ ที่มีพุทธคุณแรง ใช้สวดให้สัตว์ดุร้าย ทั้งเสือ ช้าง หรือแม้กระทั่งภูตผีปีศาจ สามารถสยบได้ จึงไม่แปลกหากนำมาสวดกับมนุษย์เราธรรมดา จะเป็นพระคาถาเมตตามหานิยมค่ะ หลวงพ่อจรัญทิตธรรมโมวัดอัมพวัน จังหวัดสิงห์บุรี ท่านได้เผยแพร่พระคาถานี้ให้ปุถุชนคนธรรมดาอย่างเราๆ ได้นำไปสวดภาวนากัน โดยหลวงพ่อจรัญเปิดเผยว่า เมื่อสมัยที่อาตมามาอยู่วัดอัมพวันใหม่ๆ พ.ศ. 2499 พวกยวน พวกคริสต์มาตีอวนหน้าวัด พระไปว่าก็ยิงไก่วัดไปแกงอีก อาตมาใช้กรรมฐานแก้คือแผ่เมตตา อาตมาใช้คาถาของหลวงพ่อโต ท่านเจ้าคุณธรรมกิติที่สามารถสอนแม่นาคพระโขนงนั่งกรรมฐานได้ คาถาของท่านคือ เมตตาคุณัง อรหังเมตตา จำไปเลย เสือก็ยังสยบ ช้างดุอย่างไร ตกน้ำมันอย่างไร สยบหมด ความสำคัญของพระคาถาเมตตามหานิยม เมตตาคุณัง อรหังเมตตา เมตตาแปลว่าความปรารถนาดีมีคุณต่อชาวโลก คือเมตตา อรหังแปลว่าไกลจากกิเลส ถึงจะมีความเมตตา ถ้าไม่ไกลจากกิเลส ยังมีกิเลสมากมายอย่างไรไม่มีเมตตา อรหังเมตตา คนที่จะมีเมตตาต้องไกลจากกิเลสอาสวะ เป็นบทความที่น่าคิดพิจารณาด้วยปัญญาเหลือเกิน เท่านั้นไม่มีอื่นใดแน่นอน คาถาบทเมตตาคุณัง อรหังเมตตานี้ เป็นพระคาถาที่หลวงพ่อสนั่น วัดเสาธงทอง จังหวัดอ่างทอง อาจารย์อีกองค์หนึ่งของหลวงพ่อจรัญ ใช้ท่องเพื่อทำตะกรุดเมตตา และได้ถ่ายทอดสืบต่อกันมา ซึ่งในเวลาการต่อมา พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้นำมาถ่ายทอด สอนให้ลูกศิษย์ท่านท่อง เป็นหลักหัวใจของการภาวนา และต่อท้ายบทด้วยคำว่า เมตตัญจะสัพพะโลกัสสมิง มานะสัมภาวะเย อปริมาณัง เพื่อใช้แผ่เมตตาให้ทุกสรรพสิ่ง ใช้ในเวลาก่อนขับรถ ขณะขับรถ หรือเวลาเดินทาง เพื่อเคลียร์พื้นที่ ให้เดินทางสะดวกแคล้วคลาด จากพยันตรายต่างๆ พระคาถานี้ถือได้ว่าเป็นการแผ่เมตตา การอุทิศบุญกุศลให้กับเทวดา มนุษย์ สัตว์ ดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลายที่อยู่ตามสถานที่ต่างๆที่เราขับรถผ่าน ตามถนนหนทาง เมื่อเขาได้รับบุญกุศลแล้ว ก็จะช่วยคุ้มครองให้เราปลอดภัยนั่นเองค่ะ ดังนั้นจึงควรภาวนาไปเรื่อยๆ ระหว่างขับรถ ซึ่งนอกจากความเชื่อด้านอานุภาพแล้ว ก็ยังทำให้คนขับรถมีสติอีกด้วย พระคาถานี้ได้เผยแผ่ออกไปอย่างกว้างขวาง ปรากฏในหนังสือสวดมนต์ต่างๆ หลายคนนำไปใช้สวดภาวนาระหว่างการเดินทาง ปรากฏว่าเห็นผลจริง คือแคล้วคลาดปลอดภัย บางคนที่ประสบอุบัติเหตุจากหนักก็กลายเป็นเบา เพราะหากไม่เกินอำนาจของกรรมแล้ว ก็เชื่อว่าอานุภาพของบทสวดคาถาต่างๆจะช่วยบรรเทาได้ค่ะ ท่านผู้ฟังคะ หลายท่านอาจสงสัยประโยคที่ว่า ท่านเจ้าคุณธรรมกิติสามารถสอนแม่นาคพระโขนงนั่งกรรมฐานได้ แล้วแม่นาคกับท่านเจ้าคุณธรรมกิติ หรือสมเด็จพระพุทธจารย์โตไปเกี่ยวข้องกันได้อย่างไร อเนกนาวิกมูล ผู้ค้นคว้าข้อมูลทางประวัติศาสตร์หลายด้าน และรวบรวมข้อมูลหลักฐานเกี่ยวกับแม่นาค เรียบเรียงไว้ในหนังสือชื่อ เปิดตำนานแม่นาคพระโขนง เขียนอธิบายไว้ว่า หนังสือชีวประวัติสมเด็จพระพุทธจารย์โต ที่เขียนขึ้นเมื่อพ.ศ. 2473 โดยมหาอำมาตย์ตรีพญาทิพโกษา สอนโลหะนันท์ อดีตข้าราชการกระทรวงการต่างประเทศ เนื้อหาตอนหนึ่งอ้างอิงมาจากคำบอกเล่าของเจ้านาย หม่อมราชวงศ์วังหลัง ที่ไม่ปรากฏนาม เล่าให้พระยาทิพโกษาฟังว่า พักหนึ่งสมเด็จท่านทำอะไรแปลกๆอยู่กรุงเทพ ไม่มีเวลาว่างสักวัน ผู้คนไปมาไม่ขาดสาย ต้องเอาปัสสาวะสาดกุฏิบ้าง ทาหัวบ้างจนหัวเหลือง และยังไปพักผ่อนในป่าช้าผีดิบวัดสะเกต เมื่อครั้งนางนาคพระโขนงตายทั้งกลม ปีศาจของนางกำเริบ สมเด็จพระพุทธจารย์โตรู้เรื่อง ท่านลงไปค้างที่วัดมหาบุตร ตกค่ำก็ไปนั่งหน้าปากหลุม เรียกนางนาคขึ้นมาสนทนา เรื่องราวจากนั้นก็เป็นไปตามที่ทุกท่านเล่ากันต่อมาคือ พระพุทธจารย์เจาะกระดูกหน้าผากนางนาค ขัดเกลาเป็นมัน นำมาวัดระฆัง ลงยันเป็นอักษรไว้ตลอด เจาะเป็นปั้นเหน่งคาดเอว ปีศาจในพระโขนงก็หายกำเริบ ส่วนปั้นเหน่งนั้นเล่าต่อกันมาว่า สมเด็จท่านได้มอบให้หม่อมเจ้าพระพุทธบาทปิลัน เนื้อเรื่องเหล่านี้เป็นการอ้างอิงคำบอกเล่าจากเจ้านายหม่อมราชวงศ์วังหลัง ซึ่งยังไม่สามารถพิสูจน์ข้อเท็จจริงได้ ไม่อาจหาหลักฐานมายืนยันได้ ยังมีวิจารณ์กันไปต่างๆนานา บางท่านว่าสมเด็จพระพุทธจารย์โตเป็นพระผู้ใหญ่มาก การเกี่ยวข้องกับผีชาวบ้านอาจจะเป็นไปได้ยาก และท่านไม่น่ายุ่งเกี่ยวกับไสยศาสตร์ ขนาดเอาหน้าผากแม่นาคมาคาดเอว นอกจากนี้เมื่อพิจารณาจากระยะเวลาที่พญาทิพโกษานำเรื่องแม่นาคมาเขียนก็ห่างไกลเหตุการณ์มากแล้ว คือเขียนเมื่อพ.ศ. 2473 แต่ความเกี่ยวข้องระหว่างแม่นาคกับสมเด็จพระพุทธจารย์โต ก็เป็นด้วยการบอกเล่าประการนี้นั่นเองค่ะ ขอขอบพระคุณครูบาอาจารย์ แหล่งที่มาของข้อมูล และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน บัวบูชาขอนำเรื่องราวมาเผยแพร่ ส่งต่อการให้ทำเป็นทานให้กับกัลยาณมิตรทุกท่าน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ ขออนุโมทนาบุญท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกคนทุกท่าน นิพพานังปัจจโยโหตุ สาธุ